ทีนี้ครับ
ก็ โดยประมาณนะครับก็ดีผม พนักงานของผมแจ้งมาถึงกับผมก็เข้ามา ดูว่า ปลาจะขึ้นเกยหาดอยู่ประมาณ พนักงานแจ้งผมประมาณตี 6 ถึงกับผมเข้ามาดูกับประมาณตี 7 7 โมงเช้า มันก็ขึ้นเกยหาดอยู่แล้วครับ
อ๋อเปิดไปกลางคืน
แต่
มันพอรู้ไหมมีบาดแผลบ้างไหมพอได้เห็นบ้างไหมไม่
ก็มีสังเกตรอบแรก สภาพจะดีกว่านี้คือไม่มีบาดแผลเลย
อ๋อตั้งแห้งอยู่ก่อนไหมหรือว่าน้ำมันขึ้นมา
น้ำจะอยู่ที่ตีนเขินนี่เลยครับ
อ๋อตีนหาด
ครับผม
ประมาณกี่วันได้เลยมั้งเพิ่งเห็นนะ
คือ ไม่ถึงว่าหวานตายหรือว่าเห็นคือเห็นตอนเช้านี้
ปลาที่เห็นตอนเช้า
เห็นตอนเช้านี้
ตอนเช้าเห็นดักเจ้าหรอกเนาะ
ครับผม
อ๋อแต่ตายไม่กี่วันกี่วันเราไม่รู้
ถ้าเรียกสภาพตอนเช้านะผมว่า ไม่เกิน2 วันเพราะว่า ตอนเช้า ตอนคืนสั่ง ในช่วงท้องมันจะมีเหมือนขาบเลือดออกมาเลย เป็นสีแดง
อืม
คือผมก็ไม่ทราบคือทราบตอนที่อยู่นะฮะนี้เนี่ย
นี่นาได้ครับ
ลองบีดครับลองบีด
ลองดี